ประกาศโรงเรียนบ้านย่านตาขาว เรื่องเจตจำนงสุจริตในการบริหารโรงเรียนบ้านย่านตาขาว มุ่งสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ข้าพเจ้า นายวิรัต สังคมณีในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่านตาขาว ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาล อย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ พร้อมรับผิดชอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่สังคมว่า โรงเรียนบ้านย่านตาขาว มีเจตจำนงต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ และจะยึดมั่นทำให้โรงเรียนบ้านย่านตาขาว เป็นองค์กรธรรมาภิบาลและความโปร่งใส โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติงานตามขั้นตอนตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับที่กำหนด ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติงานตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับอย่างครบถ้วน สอง ปลูกฝังและสร้างความตระหนักรู้ ค่านิยมในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน รู้จักแยกแยะประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมได้ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในด้านคุณธรรมและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานรวมถึงมีการถ่วงดุลภายในที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้บุคลากรในโรงเรียนบ้านย่านตาขาว และประเทศชาติเกิดวัฒนธรรมการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันอย่างยั่งยืน สาม ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน และไม่ทนต่อการทุจริตที่ก่อให้เกิดการลงโทษทางสังคมอันจะส่งผลให้โรงเรียนบ้านย่านตาขาวเกิดความละอายหรือความกลัวที่จะกระทำการทุจริตคอร์รัปชัน สี่ มุ่งมั่นปฏิบัติงานด้วยความเป็นธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเท่าทันต่อพลวัตของการทุจริตและสอดคล้องกับมาตรฐานในการปฏิบัติงาน ห้า มุ่งบริการงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลและร่วมกันสร้างวัฒนธรรมคุณธรรมให้เกิดขึ้น ในองค์กรและจะบริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใส คุ้มค่า ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ และพร้อมแสดงความรับผิดชอบหากการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านย่านตาขาว ส่งผลกระทบ และเกิดความเสียหายต่อสังคมในภาพรวม หก แนวทางการดำเนินงานให้เป็นไปตามรายละเอียดแนบท้ายประกาศนี้ ประกาศณวันที่สอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิรัต สังคมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่านตาขาว